กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกันย์ค่ะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะสำหรับเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 ค่ะ เรามาร่วมรับชมรายการดีๆ รายการเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุผังสักการะวันทานังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ยิปซีคลายใจตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ และเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น 12 ใบค่ะ แทนตัวชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินนะคะ ท่านผู้ชมนะลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดิน แม่หมอเลือกไพ่ครบละ เดี๋ยวเช็คไพ่อีกครั้งนึงคะหยิบเกินไหมเนี่ย <laughs> นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ อาจารย์ทำคลิปวันศุกร์นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ โอ้โหไพ่ใบแรกดีมากเลยท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกันย์โอ้ดวงท่านไม่ธรรมดานะเนี่ย ใบแรกก็ได้องค์เทพสัจธรรมนะคะได้ไพ่สัจธรรมนะ ดีเลิศมากๆไพ่สัจธรรมนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดิน ไพ่สัจธรรมเนี่ยบอกว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณโอ้โห ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะเห็นไหมองค์เทพสัจธรรมไพ่ใบนี้ดีและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะคะว่าความรักนะคะโดยเฉพาะความรักของชาวลัคนาราศีกันย์มีความเข้าจิตเข้าใจกันเนี่ยไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมมากๆนะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะได้พญาสุครีบค่ะโอ้โหเขาบอกว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันย์ไม่ขาดมือเป็นอันขาดนะคะคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะดังนั้นนะคะช่วงนี้เป็นจังหวะดีเป็นจังหวะเลิศของชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะนะไม่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรนะคะธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะโอ้โหเงินทองหลั่งไหลมาเทมาดีเลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินค่ะนะคะต่อมานะคะได้เทพธิดาแมงป่องนะคะก็บอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์ตัวคุณเองเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่รักในสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมีอยู่คุณเป็นผู้ที่มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมีอยู่นะคะและในไพ่บอกเลยว่าถ้าช่วงนี้ตัวคุณนะคะโฟกัสหรือจ้องมองไปในสิ่งใดก็ตามที่คุณกำลัง มีไอเดียเลิศมีไอเดียบรรเจิดและต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมแล้วก็ สิ่งเหล่านั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยโดยง่ายเนื่องจากว่าตัวชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นผู้ที่ทำอะไรจริงจังเป็นผู้ที่มีระเบียบมีวินัยนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินและเป็นผู้ที่มีความมั่นคงทางจิตใจดีมากและช่วงนี้ตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะอันดีเลิศนะคะโอ้โห ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินโอ้โหต่อมาค่ะองค์เทพพระเพลิงนะคะ การติดต่อเจรจาการพูดคุยกับบุคคลต่างๆในวงสังคมนะคะในเดือนกันยายนนี้หากตัวชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยมีสติสัมปชัญญะอันดีเลิศการติดต่อเจรจาการพูดคุยของคุณก็มีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดีจะได้รับความเข้าอกเข้าใจ ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงนะคะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรแต่หากคุณเองเนี่ยมีความวู่วามใจร้อนแล้วก็ทุกอย่างเป็นตรงกันข้ามดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความมั่นคงของจิตใจอยู่แล้วนะคะให้คุณมีความระมัดระวังในด้านของ communication ค่ะเน้นในด้านของ positive thinking นะคะเน้นในด้านของการพูดที่เป็นพลังบวกค่ะท่านผู้ชมโอ้โหดีเลิศมากๆเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เนี่ยไพ่มาบอกเรื่องราวเยอะแยะเลยนะคะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินค่ะนะจ๊ะต่อมาค่ะองค์เมขลากรามาสูรนะคะก็บอกว่า ในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ตัวคุณเองเนี่ยคิด ลงมือทำสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะเห็นไหมและตัวคุณเองเป็นผู้ที่สามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ให้หาสมุดบันทึกสวยๆนะคะกระดาษ A4 ก็ได้แล้วให้คุณเนี่ยเขียนเรื่องราวต่างๆโครงการต่างๆที่ตัวคุณเองมีความสนจิตสนใจนะคะในเรื่องนั้นแบบ 100% นะคะให้เขียนโครงการไปเลยการที่คุณได้เขียนโครงการเขียนเรื่องราวต่างๆที่ตัวคุณเองเนี่ยกำลังกลั่นกรองออกมาจากสมองออกมาจากกะโหลกของคุณเนี่ยมันเป็นการสรรสร้างและลงมือทำแล้วนะคะนะและมันเป็นการเริ่มต้นทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมีโอกาสเกิดขึ้น แน่นอนและมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะซึ่งไพ่เมขลากระดามาสูรบอกเลยช่วงนี้ตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีไหวพริบไอเดียเลิศไอเดียบรรเจิดและเป็นผู้ที่สามารถดึงศักยภาพดึงความสามารถออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะโอ้โหดีเลิศมากๆชาวลัคนาราศีกันย์ชาวธาตุดินนะดวงดีเท่านี้ยังไม่พอนะชาวลัคนาราศีกันย์อันนี้คือพระรามกับนางสีดาเห็นไหมเขาบอกว่าการที่ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะลงมือทำสรรสร้างสิ่งต่างๆทำลงไปด้วยความรักนะคะทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจและต้องการที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์สามารถกระโดดข้ามความท้าทายต่างๆในชีวิตของตัวคุณเนี่ยไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวโอ้โหดีเลิศมากนะคะอุ้ยเลิศอะชาวลัคนาราศีกันย์ต่อมานะคะโอ้โหดวงดีเท่านั้นไม่พอมีไพ่ความไม่เที่ยง นะคะไพ่ความไม่เที่ยงเนี่ยบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันในเดือนกันยายน 2567 นี้ความรักของคุณดีมากมีความเข้าจิตเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับคู่ครองคนใดคู่ใดนะคะไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วมีคนพิเศษแล้วนะไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชาย LGBTQIA+ นะคะ เกณฑ์การมีความเข้าใจในความรักของคุณเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวท่านใดเคยโกรธกันงอนกันเคืองกันมีเกณฑ์การคืนดีกันเนี่ยสูงและท่านใดเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งกันหายไปเป็นสัปดาห์และบอกได้เลยนะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะคู่รักคนพิเศษของคุณมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ยกลับมาหาคุณกลับมารักคุณดังเดิมค่ะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวและสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานมีความชัดเจนมีโครงการที่แต่งงานนะคะมีโอกาสจัดงานแต่งงานนะคะมีโอกาสรั่นมีโอกาสได้ยินเสียงระฆังในวันวิวาห์นะคะท่านผู้ชมโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะและสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วนในธุรกิจกิจการงานของตัวท่านธุรกิจกิจการงานของตัวท่านก็มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมและหุ้นส่วนของคุณเป็นไงคะเป็นคนฉลาดไหวพริบดีมีความจริงจังจริงใจกับคุณมีความภักดีกับคุณชาวลัคนาราศีกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นชาวลัคนาราศีกันเองจะต้องคอยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีทำดีพูดดีเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตของตัวคุณนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นกฎกฎหนึ่งของ The Law Attraction นะคะและเป็นกฎที่มีความยุติธรรมที่สุดในจักรวาลนี้ค่ะนะชาวลัคนาราศีกันต่อมาค่ะโอ้โหองค์พระพิฆเนศนะคะ ไพ่องค์พระพิฆเนศบอกเลยว่าสุขภาพพลานามัยของชาวลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนนี้ตัวคุณเองจะต้องมีความระมัดระวังค่ะเกี่ยวในเรื่องของข้อกระดูกเส้นเอ็นการปวดเมื่อยปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังท่านใดที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนะคะ หรือท่านใดที่ยืนก็ตามนะคะหรือนั่งนานๆนะให้มันลุกขึ้นมาค่ะ relax ค่ะนะคะหรือไปเบรกไป coffee break นะคะนะเพื่อเป็นการยืดเส้นยืดสายยืดเหยียดนะจ๊ะเห็นไหมเกณฑ์การล้มหมอนนอนเสื่อไม่มีไปให้น้ำกรมน้ำเกลือไม่มีนะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะพระองค์พระอสุรินราหู องค์เทพพระอสุรินราหูเนี่ยนะคะท่านผู้ชม พระองค์มาบอกเลยการที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของคุณให้ถูกหลักฮวงจุ้ยเนี่ย ทำให้ตัวท่านเองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยได้ ทำให้บ้านนี้มีบรรยากาศที่ดีนะคะเปิดทรัพย์เปิดเป็นทำให้ประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเนี่ยนะคะเปิดต้อนรับตัวคุณและเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณบ้านของคุณเจ้าที่เจ้าทางแรงมากมีนางฟ้ามีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพ่อปู่ย่าปู่พญานาคคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสนะคะเดินทางนะคะไปที่คำชะโนดไปกราบสักการะนะคะ ปู่ย่าพญานาคนะคะจะดีมากสำหรับตัวคุณนะคะและที่สำคัญ ข้าวของในบ้านของคุณเนี่ยจัดเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะสิ่งใดไม่ได้ใช้รีบจำหน่ายจ่ายแจกไปเสียโดยเร็วเพราะว่าข้าวของเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของการเงินของคุณใครเก็บเอาไว้ก็กีดขวางการเดินทางของคนนั้นนะจ๊ะกีดขวางการเดินทางของการเงินของคนนั้นนะดังนั้นรีบเคลียร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อที่จะเป็นการเปิดทางให้มีเงินล้านเงินหลักไหลไหลล้านเนี่ยเขาหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณชาวลัคนาราศีกันชาวธาตุดินบางท่านบอกว่าแหม ฉันก็เก็บเอาไว้นะคะแล้วฉันก็ขายได้ด้วยมันก็ได้เงินนะแม่หมอนะคะก็ถูกต้องค่ะได้เงินแต่มันจะเป็นเงินในลักษณะแบบเบี้ยหัวแตกยังไงล่ะคะแทนที่เงินล้านเงินหลักหลายๆล้านจะเข้าบ้านคุณโดยง่าย นะเมื่อคุณจัดบ้านคุณให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะทำบ้านให้โล่งโปร่งสบายเหมือนโรงแรม5ดาวแบบนี้นะเป็นการปรับฮวงจุ้ยที่ดีทำบ้านให้คุณเนี่ยมีความ สะอาดใช่ไหมคะ พวกแมลงสาบหนู ยุงนะสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษสิ่งที่ไม่ดีเลยอ่ะเขาก็จะไม่มากล้ำกลายไงคะเมื่อบ้านของคุณสะอาดสะอ้านนะแถมซ้ำยังเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลด้วยนะชาวลัคนาราศีกันนะคะแหมบางท่านเนี่ยเก็บจนล้นมาเลยทีเดียวนะคะนะอย่างที่ในเป็นข่าวเห็นไหมเดือดร้อนชาวบ้านเห็นไหมคะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยรีบเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องจำหน่ายใจแจกซะเลยค่ะทำบ้านของคุณเนี่ยให้ปรับฮวงจุ้ยให้สวยงามทำบ้านของคุณเนี่ยให้มีความเป็นสิริมงคลมีเงินมีทองหลั่งไหลมาเทมาเข้าบ้านของคุณนะชาวลัคนาราศีกันนะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหได้องค์เทพพระพรหมฤาษีนะคะ ท่านใดที่รับราชการอยู่แม่หมอขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความโชคดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักหยิบจับสิ่งใดก็ตามในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรนะคะธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้ คุณเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะและธุรกิจหน้าที่การงานของคุณมีชื่อเสียงเรื่องเรือระบือไกลไปทั่วโลกเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีกันนะฮะยิ่งท่านใดนะคะเป็นนักพยากรณ์แล้วก็ในเดือนกันยายนนี้นะคะชื่อเสียงเรื่องเรือระบือไกลโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆท่านใดรับราชการมีเกณฑ์การได้สองขั้นด้วยค่ะนะคะต่อมาค่ะโอ้โห พรานบุญจับนางมโนรานะคะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกันชาวธาตุดินผู้ที่มีความสามารถมีความคิดมีไอเดียที่ดีเลิศและบรรเจิดนะคะให้ชาวลัคนาราศีกันให้มีความเชื่อแบบนั้นและให้คุณมีความเชื่อด้วยว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขนะคะไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะพบประสบการณ์หรือผ่านความท้าทายใดๆก็ตามมาในชีวิตคุณไม่ควรจะไปยึดติดไม่ควรจะไปจมจ่อมอยู่ในตรงนั้นนะคะ ทำตัวเองให้มีอิสระบอกตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีความสุขและเป็นผู้ที่มีสิทธิ์มีความสุขนะคะท่านผู้ชมเรื่องราวดีๆความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังถาโถมใส่ตัวคุณแล้วชาวลัคนาราศีกันชาวธาตุดินนะคะต่อมาค่ะโอ้โหท่านผู้ชม พญาครุฑนะคะอุ้มนางกากีโอ้โหขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกันด้วยว่าในเดือนกันยายนนี้ตัวคุณเองนะคะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลมีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำชูคุณดีเลิศมากอ่ะไม่ว่าคุณกำลังจะหยิบจับสิ่งใดวางแผนทำสิ่งใดมีโครงการในเรื่องใดมีผู้ให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณ นะคะบางท่านกำลังมีการติดต่อไม่ว่าจะติดต่อในเรื่องงานไม่ว่าจะติดต่อขอวีซ่าหรือติดต่อทำธุรกิจใดๆก็ตามนะคะในเรื่องราวต่างๆทุกเรื่องราวเลยแบบ360องศาเลยนะตัวชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จและมีคนเนี่ยให้การผลักดันให้การสนับสนุนมีคนรักใคร่เมตตาปราณีคุณนะเนื่องมาจากว่าไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยตัวคุณเองมีบุญภาวาสนาส่งเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณมีกรอบแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเปิดต้อนรับคุณแล้วนะชาวลัคนาราศีกันคะในเมื่อดวงชะตาของคุณดีดีอย่างนี้อยู่แล้วอย่าลืมนะคอยหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวคุณนะคะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ คิดดีทำดีพูดดีเพื่อเป็นสิริมงคล กับชีวิตของคุณนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์จบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์ นอร์เวย์รัสเซีย มาเลเซีย ฮ่องกง Korea ลาวส์กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ